ยิ่งใหญ่สุดอลังการกับงานประจำปี ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทองนมัสการกราบขอพรหลวงพ่อโตพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ณวัดนางลือตำบลนางลืออำเภอเมืองชัยนาทจังหวัดชัยนาท กำหนดงานในวันอังคารที่ 13 และวันพุธที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันขึ้น 4 ค่ำและวันขึ้น 5 ค่ำเดือน 3 มหรสพสมโภชชมฟรีตลอดงาน ภายในงานทางวัดได้จัดให้มีลานบุญลานกุศลขอเชิญบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองเพื่อนมัสการปิดทองกราบขอพรหลวงพ่อโตร่วมทำบุญถวายสังฆทานเพื่อสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมดวงเสริมบารมีใส่บาตรพระประจำวันทำบุญติดยอดพระป่างานประจำปีตลอดทั้งงาน
sample แล้วกันบรรยากาศช่วงแรก
งานในภาคกลางคืนสนุกสนานกับสุดยอดรำวงย้อนยุคคณะอินซีมิวสิกเต็มรูปแบบ
ใจนางเหมือนดังทางรถช่างคดหรือจะคันนี้เจ็บปวดใจจังช้ำชอบใจจริงเจอผู้หญิงรวนเล ใจนางคล้ายดังรถเมล์รักง่ายทายทีเราไม่เห็นจริงเห็นว่ารูปสวยเป็นรักลวย ใจจริงอยู่ในน้องนางใจ
14 กุมภาพันธ์ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป
คณะพ่อครูปริพาทเมตตาบรรเลงเพลงสาธุการ
ร่วมฟังเทศแหล่มหาชาติเวสสันดรชาดกแสดงพระธรรมเทศนาโดยพระครูประหลัดสุรพลอิทธิเตโชวัดพรหมเกศรจังหวัดพิษณุโลกและพระครูประหลัดไพลินโอภาโส วัดต้นชุมแสงจังหวัดพิจิตร
คำที่กล่าวไว้ นิชาติสุดท้ายของพระเวสสันดรนะองค์ชินนะเส ท่านได้ กล่าวสอนนะจะแล เป็นกลอนให้ฟังในตอนต่อไป
วันที่ 14 กุมภาพันธ์งานในภาคกลางคืน
ฮัชชาพรเทพพรทวีแสดงแล้วจ้า
มาแล้วจ้ะแม่ตาหวาน
ชมสุดยอดมาตรฐานลิเกไทยลิเกพระเอกนักกลอนพรเทพพรทวี
ในนามคุณไทยใจพุทธา รักษา สัจจะฟัง จิต เพื่อแผ่นดินไทยได้อุทิศ ไม่เคยทำผิด เพียงพำ เสมือนเกือกทอง รองพระบาทอยู่ใน อานัต ผู้นำ
ทั้งสองคืนลุ้นสนุกกับตักไข่ผาช่อการกุศลชิงของรางวัลมากมายติดต่อจองร้านค้าในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปติดต่อได้ที่สธ.ประสานเอียงเป้โทร 0808351265 หรือที่คุณสัมพันธ์เอียงเป้โทร 062-183-7453 และที่ผู้ช่วยพี่เผาผู้สอนโทร 064-420-9379 ติดต่อจองเป็นเจ้าภาพโรงทานวันที่ 7 กุมภาพันธ์ติดต่อผู้ใหญ่วิสรุตดีน้อยโทร 090-912-3273 ประธานจัดงานฝ่ายสงฆ์พระมหากมลกมลธรรมโมเจ้าอาวาสวัดนางลือประธานจัดงานฝ่ายฆราวาสผู้ใหญ่ธรรมศักดิ์อนุศรีร่วมกับไวยาวัจกรคณะกรรมการวัดชาวบ้านวัดนางลือทุกท่านร่วมกันจัดงานอย่าลืมและอย่าพลาดเที่ยวสนุกได้กุศลหนทางสะดวกสบายในวันอังคารที่ 13 และวันพุธที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทองนมัสการกราบขอพรหลวงพ่อโตพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ณวัดนางลือตำบลนางลืออำเภอเมืองชัยนาทจังหวัดชัยนาท
ศาสนา สอนใจใครๆจะค้านเหมือนเป็นเช่นธนาคารเปิดบริการทุกท่านทั่วหน้า โปรดเธอตั้งใจ ฝากบุญไว้เป็นทุนหนุนพา สร้างบุญสิคุณทั่วหน้า ไม่ช้าผลบุญจะตอบแทน มันสะสม เนื้อบุญเป็นทุนเข้าไว้ ทางสร้างทรัพย์ภายใน สถิตกลางใจให้บุญแนบแน่น ปลูกจิตศรัทธายึดศาสนาไว้เป็นหลักแกนจันลงไว้ให้เป็นแก่น แกนใจของไทยทุกคน เกิดแก่เจ็บตายพระว่าไม่เที่ยงสังขารจะเลี่ยงหลีกไม่พ้น มาเถิดนะท่านสาธุชน กำไรของการเริ่มต้น ส่งผลเราเมื่อปลายทางสว่างสวัยแสงธรรม